สวัสดีค่ะ พบกับเฌอลีน-เรดาห์อากาศสด จะมารายงานสภาพอากาศให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแรง การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์และบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ใกล้กับบริเวณประเทศไทย พายุทั้งสองฝั่งจะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบริเวณใดบ้าง ติดตามรายละเอียดได้คลิปนี้เลยค่ะ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในวันนี้ พร้อมกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีการก่อตัวทำให้ร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมที่ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ใกล้กับแนวชายฝั่ง มีฝนตกหนักตกนาน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือ ด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝนตกหนักมากกว่านี้ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในวันที่ 15 กันยายน ไปจนถึงประมาณวันที่ 19 กันยายนนั้น ยังมีฝนตกหนักจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นสองปัจจัยทำให้บริเวณประเทศไทย มีฝนตกต่อเนื่อง หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ จะเป็นแนวร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทย โดยร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ฝนจะตกหนักตกงาน ในช่วงวันที่ 23 กันยายนเป็นต้นไป จะมีการก่อตัวของพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ และอาจทวีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมจะพัดผ่านประเทศไทย และมีฝนตกหนักตกแช่ เมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งอ่อนกำลังลง ประเทศไทยจะมีฝนตกจากแนวร่องมรสุม ตกยาวไปจนถึงปลายเดือนกันยายน ส่วนมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูง เริ่มมีสัญญาณโผล่มาปกคลุมบริเวณสปป.ลาว เวียดนาม เมียนมา ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ พายุจะมีทิศทางที่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ และร่องมรสุมจะมีกำลังแรงพัดผ่านถึงภาคใต้ตอนบนช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ สภาพอากาศภายในวันนี้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ นครราชสีมา และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส โดยรวมแล้วช่วงนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณผู้ติดตามช่องเฌอลีน-เรดาห์อากาศสดด้วยนะคะ หากเพื่อนๆพี่น้องต้องการรับข้อมูลข่าวสารต่อเนื่องตลอดทั้งวัน กดติดตามไว้นะคะ ทางช่องมีเรดาร์สดของสภาพอากาศในแต่ละช่วงเวลาของวัน ลงไว้ให้พี่น้องได้ทราบในวิดีโอสั้นค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ